ในนามของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนหรือไทยเบฟนะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับในการที่จะเสริมสร้างเติมเต็มทั้งองค์ความรู้แล้วก็สร้างทักษะนะครับให้กับน้องๆเยาวชนนะครับเพื่อที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังที่สำคัญที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติของเราในอนาคต เราเน้นในเรื่องของทักษะการทำมาค้าขายนะครับในเรื่องของโครงการ OTOP Junior น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสนำเอาองค์ความรู้มาทำกิจกรรมแต่สิ่งที่สำคัญเขาได้สามารถนำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นการบวกลบการทำบัญชีครัวเรือนการทำบัญชีในเรื่องของต้นทุนการทำมาค้าขายทำให้เด็กๆเองเนี่ยได้สามารถที่จะเรียนรู้ประยุกต์เอาจากองค์ความรู้มาเป็นทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ